สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน มาแล้วครับวันนี้พอดีไปตลาดเจอหัวปลี หัวละ15 บาทเองวันนี้มาทำยำหัวปลีกัน อันดับแรกก็เตรียมน้ำเปล่านะฮะแล้วก็น้ำมะขามเปียกแช่น้ำไว้ เดี๋ยวหั่นเราลงแช่ใน กระมัง เพื่อไม่ให้หัวปลีดำนะฮะ เพราะจะทำให้มัน ขาวและดูน่ากินดี แต่ถ้าเราไม่แช่ สีไม่สวยแต่มันก็กินได้ฮะมันก็ ถ้า ทุกคนบอกว่าไม่ต้องแช่ก็ได้ แต่สำหรับทำขายนะฮะ ก็ต้องแช่หน่อย สีสัน สดใสน่าทาน เนี่ยเมนูกล้วยๆแต่ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ได้กล้วยนะฮะ กินได้ทั้งต้น แกนหยวกข้างในก็กินได้ถ้ากล้วยน้ำว้านะ ใบ ก็สามารถมาห่อได้ เนี่ยประโยชน์ของกล้วย ครับหั่นบางๆสไลด์บางๆ มันเหมาะสำหรับคนที่มี สวนนะสวนกล้วยนะฮะ เอามาแปรสภาพเอา บางคนก็มาต้ม ราดหัวกะทิจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้มัน แลดู กินแตกต่างหน่อยทำให้เปลี่ยนรสชาติหน่อยก็มาทำแบบนี้แหละครับ ก็ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาก็หา ไอ้ เกรดดีๆหน่อยนะฮะของแม่ประนอมก็ได้ เอารสชาติแบบ ต้มยำนะรสชาติต้มยำจะอร่อยมาก ก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวนะฮะใบมะกรูดฝอยพริก ขี้หนูสดไม่ต้องใส่เยอะ บางคนก็ไม่ชอบเผ็ด พริกขี้หนูแห้งคั่วซะหน่อยให้มันหอม กะทิก็ใช้หัวกะทินะฮะ ถ้าหัวกะทิจะอร่อยมากนะ ใช้กะทิกล่องนะฮะมันง่ายดีไม่ต้อง ส่วนใครก็อยากที่จะเอาไป ยำใส่หัวกุ้งนะฮะกุ้งเล็กกุ้งใหญ่ก็แล้วแต่ นะแต่ก่อนผมทำ ในโรงแรมก็ จานหนึ่งใส่กุ้งลายเสือนะฮะ อยู่ประมาณ 380 บาท กุ้งลายเสือ 2 ตัว 25 ตัวโลอะนะลูกค้าชอบมากอันนี้ มีลูกค้า ออสเตรเลียนะเคยมาขอเรียน ตอนสมัยผมอยู่ทางใต้นะอยู่ที่สมุย เขาบอกอร่อยมาก สุดยอดของอาหารไทยเลยครับ หอมแดงล็อกสไลด์ใบมะกรูดก็หั่นฝอยหน่อย พริกขี้หนูก็สัก 4-5 เม็ดต่อหนึ่งหัวนะ <coughs> ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ดูจบก็สามารถทำได้เลย ไม่มีอะไรยุ่งยาก อยู่ที่เครื่องปรุงนะฮะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยแล้วก็น้ำปลาอย่าลืม เปรี้ยวนะแล้วแต่เรา ใส่น้ำพริกเผาลงไป กะทิประมาณ1กล่องกล่องเล็กเนี่ย ช้อน จะใส่ช้อนครึ่งก็ได้แล้วแต่นี่ช้อนเต็มเต็ม ช้อนล้นๆ ตีให้เข้ากับกะทิ กากมะพร้าวคั่วสักหน่อยหนึ่ง เนื้อมะพร้าวสดนะไม่ใช่คั้นกะทิแล้วนะไม่ใช่ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อน เพราะ รสชาติของกะทิมันก็ออกหวานอยู่แล้ว ผงปรุงรสนะฮะอย่าลืม รสดี ถั่ว ทุบหยาบๆหน่อยไม่ต้องตำละเอียดมากนะฮะ พริก ขี้หนูคั่วก็ขยี้ลงไปหอม สีสันน่าทานมากเลย รสชาติจะออกหวานมันออกเปรี้ยวหน่อยนะฮะน้ำมะนาวใส่ประมาณ ลูกครึ่ง หัวปีก็บีบน้ำให้สะเด็ดนะฮะเอาให้แห้งที่สุดเลย ประมาณนี้ใครจะหั่นฝอยหั่นให้เล็กกว่านี้ก็ได้ แต่ผมว่าขนาดนี้กำลังดี คนให้เข้าเนื้อ รับรองว่าอร่อย ก็ได้ประมาณจานนะสำหรับ 4 คนกินได้อยู่ กินกับข้าวนะฮะ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับดูตามนี้ ดูจบวิดีโอนี้ก็สามารถทำได้เลย นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะฮะ สำหรับการติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงอยู่แล้ว เพราะแต่ละคลิปแต่ ต้องมีการวางแผนทำ วันไหนนึกอยากกินอะไรก็ทำตามได้เพราะเรามีร้านอยู่ เดี๋ยวหาจานหาอะไร ชิมซะหน่อย